ไปไหน
มาเลยมาไปเลย
ไปกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วไป เยี่ยมเมืองพี่สาวพี่สาวว่าบ่สบาย
พี่สาวอยู่กันเหรอ
ในบ้านเฮีย
อืม
ก็ไปหาเนี่ยเอามาไว้ถึงแรงนี่
เราไปซื้อของอยู่ ในบ้านบ่ครับบ่ได้แกงหน่อไม้ซะหมอมั้ยเนี่ย
แกงละเด้แกงวางเที่ยง
อ๋อ
ยังฝากว่าฝากไปให้
อืม เอานี่ไปไปทาลิปนี่นี่เอา อากิน
ดีครับ
เอาหนึ่ง
นี่
เอาไหนดี กินให้ดูหน่อย ใช่ปะหันหน้ามา อืมแบบนี้ให้แม่
เจ๊หมา ระวังหมากินลงไปด้วย เจ๊
อืมตอนแล้ว
มึงเด้อมึงเด้อแม่อันข้าออกให้อย่าเอาอันนี้ออกให้มันมันเป็นนันลิปสติกน้ำสมคำบอกโต
อืม เอาตัวมาเซ็ต <laughs> ต้องจะลิฟ
โซ่งมันเหรอ
<laughs>
โอ้ยบ่ได้แล้ว
อืม
มัน
มันต้องเอาออกหรอก
แซ่บแซ่บเตียว่าว่าแซ่บโอ้ยเห็ดพวงกำลังอ่อนขอบคุณค่ะ
ไปกันเลยเพื่อน ไปหาหนู
ไปอันห้างดักหนูอีกแล้ว
เอาเนี่ยจำไว้เอาไว้
เจ้าได้ตัวเดียว
ก็ตู้เย็นไว้เจ้าเจ้าสิไปซื้อแนวกินอยู่
ไปเยี่ยมเอ้ยแล้วก็สิเลยแล้วก็สิไปเอาคู่มาอมหมาเขาว่ามันฆ่าเชื้อ
อืม เอาไปไปแช่ตู้เย็นไว้
แค่ที่เด่นมาลูกนะ
ปิดไว้ก่อนอีคิวปิดไว้
ถึงจะแม่เมื่อวาน
ไปจังเลิฟบัดนี้
แม่หมา
หึ
ฮะ
ไปจังเลย
จักรยาน
เอาแล้วจักรยานเจ้า
ไงเอาไว้นอกไม่ได้มันสิลักไป
อ๋อ อืม
น้ำมันบ่เห็น
ใส่เป็นหรอนะฮะ ตู้เย็น
ตัวนี้ใส่เป็นมาเอารถออกไปนี่มาเอารถออก
ไปค่ะ ไปเยี่ยมเพื่อนเป็นเตอร์นะฮะ
เราเป็นเบาหวานแล้ววิ่งหัว
อืม
ถ้าเท่านะผัวเราเราตาย
ไปค่ะ ไปเบิ่งเพื่อนช้อปปิ้งเนาะ ช้อปปิ้งเหรอ
ซับปิ้ง
ช้อปปิ้งแนวกิน ร้านเก่า
ร้านเก่า
อืมไปค่ะ
จอดสิ
ไปเอาออกไปนั่นหน้าต่าง
สีน้ำก้นไป กระเป๋าอะนะจักสิเอาไปยังกระเป๋าอะนะหึ
เอ้าเอากระเป๋ารอรถรถตู้
ฮะ
หลายงานมาแล้วกระเป๋ารอรถตู้
กระเป๋ารอรถตู้เอากระเป๋าออกบ่ต้องเอาไปกระเป๋าหัน มันหนัก
เอาไปลูกมาพี่เข้ามาพี่เอากระเป๋าเข้ามาเชื่องมัน แม่ถ้าไปแต่แม่ทีแม่ผู้ตายเลย
อืม
นั่งโต๊ะก่อน
เอามายังเกาหลีหึ
โต๊ะใช่
ไปมันนี้ก็สิไป ซื้อแนวกินเหรอบอกคือเปิดโทรทัศน์ไว้สะ <laughs> ดับ
จะกินด้วย ทากับทาได้ทาดี แม่นเบิด
ตอนแรกว่าสิมาเบิ่งนึกว่าเจ้าสิแกงทำไม
แกงมื้อกลางเที่ยงเลย
มื้อแลง บ่ทานซ้ำเนาะ เป็นแกงเที่ยง
แกงเที่ยง
มันแม่นอยู่มันแม่นทางอยู่หาอีกคิวบังดู เงยหน้าขึ้น อืมอืม ถึกแล้ววันนี้ฮะ
เอาใส่เอารองเท้า
ใส่รองเท้า
ใส่ตัวนี้กันใส่ตัวนี้ก็ได้โอ้ยมันใส่ตัวนี้แหละมันจังถือมึงหัน ตีมือปาก
คนละข้างก่อนนี่เกือบ
คนละข้าง อ่ะ
เอา
ใส่ตัวนี้หันนี่นะข้างมันหันคุณโตนึ่งอยู่นอกคุณ
โอ้ย
ตัวน้อยหัน
นี่นี่ไอ้คิ้วใส่ตัวนี้ ใส่สองอันนะ เอาดอก
นี่นะนี่นะนะ
ใส่สองอันนะคนละสี่ฮะ
แล้ว ไปเอาอันเบาไปเขามึงอยากได้อันเบาไป
ไปไปเอาหลังบ้าน
อยู่หลังบ้านกัน
ไม่ใช่ไปเอาอืมใส่ไปเอาหลังบ้านผม ใส่มีเหรอ บ่มีพุ่นพุ่น โอ้ไปไปเลิศไปเลิศสามนี้เนาะ ไป
สวย
ไป
นี่เตรียมตัวแล้วเด้อเตรียมตัวตีมันเด้อคันมันแล่น
ไปสองหลาน ไปเยี่ยมญาติป่วยแล้วก็ ไปซื้อแนวกินบ๊ายบายคิว <laughs> ป่าปานเด็กน้อยสุบัน ขี่รถซิ่งขนาด หืม ไปแล้ว